เก็บอันนี้
เออ เดี๋ยวพ่อเก็บให้ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ไปเปิดน้ำให้นะ
ชิ้นละ 5 บาท
มาโยน
ไปซื้อมา
ผ้าพ่อออกทำไม
พ่อเพิ่น ตาหน่อยเราเพิ่งเลิกงาน
เอามาซักดิ มันเลอะปูน
เพิ่งเลิกงานมาก็เลยที่ซักหมวก
ปูนเหรอพ่อ
เออ
ซักหมวกซักเสื้อผ้า ชิ้นละ 5 บาท ซูชิซั่น
ป้า สวัสดีนะครับ พ่อหน้าพ่อตาคนรูปหล่อ คนรูปหล่อไปเฮ็ดงานครับผม คิดฮอดอีกหลายมื้อก่อนเด้อ โอ้ย เดี๋ยวไปเปิดน้ำให้
กินอะไรวะ
แม่กินน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะคว่ำ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำดีๆ ทำดีๆ
ที่ทอดปลาดุกให้เรากินข้าว โอ้ย อันน้องเพิ่นแชทมา เพิ่นอยู่ในบ้าน เพิ่นสิกลับกรุงเทพฯ มื้อนี้ เพิ่นว่า พี่มีปลาไหมซั่น โอ้ย ก็บ่บอกแต่มื้อวานมื้อเช้านี่ พี่น้องเบิ่ง ชิ้นละ 5 บาท เบิ่งเด้อ สิชิม สิกินอันนี้ก่อน 5 บาท
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันร้อนนะลูก น้ำอยู่นี่มันร้อน ร้อนไหม เออ เย็นอยู่ เอา เอาลง เอาลง ไม่ร้อน เอาลง เอาลง เอาลงใส่ถังไว้
สบายดี
เออ สบายดี
ไปเฮ็ดงาน
จ้า จ้า
เพิ่นเปิดให้ไปเบิ่งเหล็กบาดมือ เออ เป็นตาย้าน เขาเลิกเลิก
พ่อจ๋า หิวน้ำ
นี่ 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 เอาไปดูดเลย
ลูกดากกระดูก
โอ้ย จะบอกว่ามวนไหลาย ตบดากตบก้นโลด เฮ้ย กินไม่ได้ เอาเบบี
นี่ นี่ อาบน้ำ
เอามันจะได้เต็ม
ว่ามันขึ้นหูดัง อัน
ได้ยัง
เห็นผัวไปเฮ็ดงานกะเฮ็ดตวนอยู่ดอก
อย่าเอาไปจุ่มลงนั่นนะ
ระวังต้องสู้นะพี่น้อง ทุกคนเพิ่นก็สู้คือกันแหละ เฮาอยู่บ้านเฮาก็พยายามแบ่งเบาภาระเพิ่น กลับมาบ่แม่นว่า
พนักงานตัวหน่อยมาสร้างบ้านมา
อิหยัง ป้าๆน้าๆตาหน่อยไปสร้างบ้านมา <laughs> ตาหน่อยมาแล้วบ่ ตาหน่อยมายัง
มายัง
เจ้าไหนบ่ได้ไปสร้างบ้าน เจ้าไหนไปเฮ็ดงาน
สร้างเฮียนบ่
เออสร้างเฮียน เด็กบาท เด็กบาทในหมู่บ้านพุ่นละ
กินบ่
กินเลยกินหยังบ่ได้มันร้อน
กินบ่ กลับมากินข้าวยามมื้อเที่ยงกินได้น้อยเดียว
มันกินได้แค่น้ำไหมมันร้อน เพราะว่ามันตากแดดเนาะพี่น้องก็เข้าใจอยู่เนาะ แดดบ้านเฮา40องศามึงนี่แหละ เหี่ยวนี่บ่ปวดเหี่ยวเลยเพราะว่ามันออกตาม
พ่อจ๋าไหน
ขนหมดแล้ว
ขอไปดูมือหน่อย
นี่ไงดูมือ
พ่อเอามาใกล้ๆมาให้หนูดูมือหน่อย
นี่เพิ่นอาบน้ำ
ว้าว
บ้านเพชรยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้พี่น้องเงียบ
กลัวไหม โอเคอิ่มแล้วเหรอ
เงียบ
อ่ะเล่นอยู่นั่นแหละ
ก็สิแบบ
สงสารพ่อไหม
จักหน่อยก็เข้าบ้าน
เอ้ยมันหาย โอ้
หนูร้องไห้ทำไม
สงสารพ่อ มีดบาดมือพ่อเฉยๆ เหล็กบาดมือพ่อเฉยๆพ่อไม่ตาย อย่าร้อง เพิ่นคิดฮอด ตื่นยามมื้อเช้ามากกับบ่พ้อหน้าพ่อ พ่อไปเฮ็ดงานก่อน
ข้อยอยากรู้ว่าเพิ่นได้กำไรบ่นี่
อิหยัง
ชิ้นละ5 บาทแหม
เอ อเบบี
เพิ่นว่าจั่งซี้ละ แม่ เพิ่นนอนตื่นขึ้น ความรู้สึกของลูกเนาะ เพิ่นเคยเห็นหน้าพ่ออยู่ตลอดนะเวลาตื่นขึ้นเวลานี่เนาะ
ป้านั่นน่ะหนูมีนมน้ำ ไม่เห็นแล้ว
เมื่อไหร่พ่อหน่อยจะมา
ไม่เห็นมันเห็นแล้วพ่อ
เออเปิดใส่ถังนั่นน้ำ
นี่แหละ ไปเช้าเย็นกลับ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปคืองวดนั่นน่ะไปนอนคืนนั่นบ่ไหว เพราะว่า เพียก็อยู่สองคนกันนี่ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ไปเช้าเย็นกลับก็ยังโอเคอยู่
กลับมาย่ำมันสวย เพราะว่างานอยู่ในหมู่บ้าน
ได้อยู่ได้คือจั่งกลับมาก็ได้ให้กำลังใจกันเนาะพี่คิดว่าหลายๆคนก็สิเป็นหลายๆครัวเรือนก็สิเป็นคือกัน
คิดฮอดลูกเนาะ
แต่ว่าหลายๆคนก็ มีความจำเป็นแม่นบ่ล่ะพี่น้องต้องไปหาทำงานไปต่างไปไกลไปกรุงเทพจั่งซี้แหมแต่ว่า เราถือว่าเราโชคดี เรายังได้อยู่นำครอบครัว
อันนี้ใช่ประตูเครื่องบินหรือเปล่า
เพราะว่าบางคน มาแค่เทศกาลบางเทศกาลก็บ่ได้มาจั่งซี้ ก็ เข้าใจความรู้สึกเพิ่นเลยน่ะเข้าใจความรู้สึกว่า
เออเหล็กบาด
การที่ต้องไปเฮ็ดงานแล้วก็ เทศกาลก็กลับมาหาลูกหานี่ซี้บัดนี้ลูก
เหล็กบาดน่ะ
เด็กน้อยห่าลางคนบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ก็ขาดความอบอุ่นเดะ
พ่อไปยกเหล็ก เดี๋ยวเราสงสารพ่อ
เด็กน้อยบางคนบ่ได้อยู่
อยากกิน อยากกินอยากกินอยากกินอันนั้นน่ะ
อยากกินอันไหน
อยากกินอันนั้น
อะไร
หนูจะกินอันนั้นน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวแม่เอาไว้ให้
หนูจะกิน หนูจะกิน อะไรนะ
บางคน
ซูชิ
เด็กน้อย
อะไรอ่ะ
ซูชิไงลูก
อะไรอ่ะ
กุ้ง
อะไรอ่ะ
ไหน
ทำไมไม่มีอันนั้นอ่ะ
บางคนถ้าบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่จั่งซี้เด็กน้อยบางคนเดะก็ขาดความอบอุ่น ต่อให้พ่อแม่ส่งเงินมาให้ตลอดก็
ปวดท้องเหรอ
ขาดความอบอุ่นคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมันก็ต้องการ แต่ว่า เราก็เข้าใจแม่นบ่ล่ะเราก็เข้าใจว่าหนึ่งถ้าพ่อกับแม่บ่ไปหาเงินก็สิเอาไสกินแม่นบ่ล่ะพี่น้อง
เหรอ เอา
ก็เอาลูกไว้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่จั่งซี้นั่นล่ะเพชรถึงว่า เพชรโชคดีอย่างที่ว่าครอบครัวได้อยู่นำกันได้เนเน่บ่ได้ถิ้มเนเน่ไปเฮ็ดงานไกลไกลบ่ได้ถิ้มเนเน่ไว้กับคนอื่นจั่งซี้แหม ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ ขนาดตาหน่อยเลาไปเฮ็ดงานน่ะเลากลับมาเลายังมากอดเนเน่นี่ เชื่อบ่เนเน่
เอาใส่เอาใส่
ถ้าพ่ออยู่นำนี่ให้หอมพ่อเนเน่สิบ่หอม สิบ่หอมสิบ่จูบ เพราะหยัง เพิ่นบ่หอมพ่อเพิ่นเพิ่นว่าเหม็นเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่พอตั้งแต่พ่อไปเฮ็ดงาน พ่อกลับมาแล้วพ่อบอกว่าพ่อไปทำงานแล้วนะเพิ่นสิหอม หอมพ่อให้ความให้ ก็ให้กำลังใจแหมให้กำลังใจพ่อพ่อก็มีกำลังใจที่สิเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเห็นลูกหอมเห็นลูกนี่เนาะ หลายๆคนก็กลับมาเติมแรงใจ
พ่อมาให้หนูหอมหน่อย
เพิ่นน่ะพ่อมาให้หนูหอม
พ่อยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวค่อยหอม
ลูกก็คือกัน ในมื้อที่มีพ่อแม่อยู่ก็บ่ต้องอายดอกกอดหอมโลด เราบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่นำเราได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
ปากหนูจะ
ก็กอดหอมโลดบ่ต้อง
เดี๋ยวพ่อเผาขยะก่อนขยะมากเลย
มัวแต่อายมัวแต่เขินดอกว่า เออ บ่เคยเฮ็ดอิหยังซี้ หอมโลดกอดโลดพ่อแม่เรา เพชรนี่
ถ้าปากหนู
ไปเห็นเพชรก็กอดหอมเดะพ่อแม่เพชรเนาะ
ถ้าอันนี้ใหญ่นะอันนี้ใหญ่หน้าใหญ่
เพชรบ่ได้อายแหมบ่ได้อายเพราะว่าเราแสดงความรักต่อเพิ่น
เอออย่าไปใส่อย่าไปใส่
เราคิดฮอดเพิ่นเรารักเพิ่นเราก็กอดเราก็หอมเพิ่นมันก็ปกติพี่น้องแต่ว่าก็ นำเนเน่เนี่ยเพิ่นบ่เคยหอมตาหน่อยเดะ มื้อหนึ่งพอไปเฮ็ดงานแล้วพ่อกลับมากินข้าวยามมื้อวันโอ๊ยเทิงหอมจูบอยู่ว่าซั้น เพิ่นบอกให้พ่อเพิ่นเฮ็ดงานรีบๆกลับมานะเพิ่นว่า เด็กน้อย นี่แหละคำว่าเด็กน้อยคำว่ากำลังใจ เดี๋ยวสิเอาไว้ให้เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินซั้น เชื่อบ่ว่า กินน้ำเบิดมื้อละ4-5แก้วเนี่ย เอาใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้แหมนะ มันเก็บความเย็นดีดี แก้วอันนี้เก็บความเย็นดีคัก เบิ่งอันนี้ก็เก่าจนว่าบ่ได้ซักจักเทื่อไปเพชรสิไปอาบน้ำให้เนเน่ก่อนเดี๋ยวถ้าเนเน่เล่นน้ำโดนเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นนั่นไปปอดเป็นนั่นอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เพชรก็ให้กำลังใจทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า